นายท่าน กวนอูยิงต่อผู้แข็งกว่า แต่ไม่ข่มเหงผู้อ่อนแอ รู้จักกตัญญู
เป็นความจริง ที่แล้วมานั่น ท่านมีบุญคุณต่อเรา แต่ข้า ท่านกวนอู
เห็นคลิปข้างต้นไปแล้วใช่ไหมครับ ก็บอกได้เลยนะครับ วันนี้มาแน่ๆจากวรรณกรรมสามก๊กนะครับ ตัวละครตัวละครนี้นะครับ คือใครๆต้องรู้จักใครเป็นคนจีน ผมคิดว่าต้องมีรูปปั้นของเขาอยู่ที่บ้านบ้างนะครับ ก็นั่นก็คือ กวนอูใน กวนอูหรือเทพเจ้ากวนอูของเรานะครับ จากวรรณกรรมสามก๊กเวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าสี่ นั่นเองนะครับ ก็รับชมกันกับรายการชื่อว่าแอบโชว์โมเดลไป ก็อย่างที่พูดข้างต้นนะครับ ก็วันนี้เรามารีวิวกวนอูนะครับ เป็นงานของค่าย สามศูนย์สาม Toys นะ ซึ่งค่ายนี้ครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ จริงๆ ค่ายนี้จะเน้นไปทางหน้าเหมือนของภาพยนตร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ก็ใครเป็นแฟนกับ <laughs> เป็นแฟนคลับสามก๊กหรือตัวละครในสามก๊กสามก๊กนะครับ ผมว่าต้องควรมีนะครับ เจ้า figure เหล่านี้ของ สามศูนย์สาม นะเขาจะออกเป็นแนวงานจีนของคนจีนเป็น หลายอย่างมากอ่ะ ที่จำได้ก็มีพวกอ่าเฮ่งเจียหงอคง เทพสามตาอะไรเงี้ยมีเป็นของ สามศูนย์สาม ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็แต่ที่เห็นหลักๆที่คนชอบเก็บนั่นก็คือสามก๊กนะครับ ก็เดี๋ยวผมเสกออกมาให้ดู มาแทง นี่นะครับก็เห็นแค่กล่องก็ใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาอีกด้านดีกว่า นี่ดูกล่องก็ กล่องใหญ่นะ อันนี้คือกล่องน้ำตาลของเขาก่อนนะครับ กล่องน้ำตาลก็ข้างหน้าเขาก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ เขียนว่า พี ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็มีคำว่า หนึ่งต่อหก Three Kingdom นะครับ แล้วก็มีคำว่ากวนอูตรงนี้ ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมค่อยซูมมาให้ดูแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ กล่องน้ำตาลเขาก็จะเรียบๆไม่มีอะไรมาก เป็นภาษาจีนตรงนี้ผมก็แปลไม่ออกนะครับ ก็ ใครแปลออกก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อดีกว่านะครับ พอแกะออกมาเป็นอย่างนี้นะ กล่องเป็นสีเขียวนะครับ อย่างที่เห็นกันก็คือ เขาจะมีตา สามศูนย์สาม ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เปิดได้ แล้วก็เป็นสีเขียวเลย ผมคิดว่านี้ใช่เป็นเขียนคำว่ากวนอูหรือเปล่า ใครรู้บอกผมด้วยนะครับ ก็ อ่าผมไม่รู้ภาษาจีนนะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งด้วย เอานะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นภาษาเหมือนกันนะ แล้วก็เขียนเหมือนคล้ายๆกล่องข้างหน้าเป็นเครดิตของเขาต่างๆนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้บอกเลยว่าเจ้ากล่องเนี้ยเนี่ยหนักนะครับ หนักมากๆ เพราะว่างานที่ออกมาผมลองเล่นของ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะ เป็นของโจโฉนะครับ งานพวกชุดเกราะเขาอะก็จะเป็นออกแนว die-cast ผสมผ้านะ ก็ชุดมันจะหนักๆตึงๆนะครับ ซึ่งก็ผมผมชอบนะ เพราะว่าเราได้เหล็กมาใช่ไหมกึ่งเหล็ก <coughs> ผสมมา มันก็ทำให้ดูว่างานหนักงานมีน้ำหนักงานดูแบบสมจริงยิ่งขึ้นนะครับอ่าถ้าใครชอบอะไรอย่างเงี้ยลองมีไว้ก็ดี แต่ต้องเป็นแฟนคลับสามก๊กด้วยนะ จะรู้สึกว่าไม่เสียดายในการซื้อมานะครับ อ่าและยังลืมบอกไปนะครับ ตัวของผมที่ซื้อมาเนี่ยเป็นตัว Deluxe Version นะ มันจะมีม้ามาด้วย ก็เดี๋ยวค่อยรีวิวม้าต่อแล้วกัน อันนี้เราเริ่มจากตัวกล่องและกวนอูก่อนเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบให้พูดว่าเทพเจ้าก็ขออภัยนะครับ แต่ผมเรียกขอเรียกตามภาพยนตร์ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าหน้าของเขาเนี่ยตามแบบภาพยนตร์เลยแล้วกันนะครับ โอเค เปิดมาเลย อ่ะข้างในเป็นแม่เหล็กนะครับ เปิดแบบอย่างนี้เลยโอเคนะอุ้ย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  โอ้เดี๋ยวดูดูอีกแบบหนึ่งอึ๊บ ก็พอเปิดมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ แล้วก็เอาป้ายนี้ออกมาก่อน โหสวยมากเลยนะ ให้ดู เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นชื่อ GUAN YU ใช่ไหม นี่ให้ดู อ่า ลายสวยอ่ะ คือกล่องกล่องเขาทำดีมากนะ ดูแบบมีอลังการกว่าฮอตทอยด้วยมั้ง อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ อย่าอย่าว่าผมก็ชอบฮอตทอยนะ แล้วก็มีใบคู่มือนะครับ คู่มือใช้งานเปิดออกมานี่เป็นคู่มือใช้งานอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ก็คงเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีนเนาะ การใส่ชุด ต่างๆครับ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เพิ่งเพิ่งเคยเห็นใบเซอร์หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อน เหมือนผ้ายันอ่ะ นี่ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะ ใครแปลออกแปลให้หน่อย เดี๋ยวลอง translate ดูถ้าถ้ามีก็เดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิป นี่นะครับ ก็โอเคนะ ไม่รู้คืออะไร เป็นจดหมายอะเหมือนโบราณเลย เหมือน สารอาหารใช่ไหม นี่ โอเคนะ เขาใส่ ลิปย่อยมาให้ด้วยก็มีลูกเล่นดี เราเก็บ เก็บก่อน ต่อมามีสมุดเล่มเขียวโอ้นี่มีอะไรเอ่ย อ๋อ เป็น เป็นเหมือนแบบ ก็คงเป็นใบเซอร์นะครับ นี่ เป็นเล่มเขียวอย่างนี้นะ นี่ เป็นใบทหารสีแบบกวนอูนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เท่อะ มัน ตอนผมไม่แน่ใจตอนผมมีเล่าปี่เหมือนกันนะ เล่าปี่ของสามสามกัน แต่ก็ ไม่ได้มีใบอย่างนี้มาให้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองไปดูอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าจำไม่ผิดก็ไม่มีให้นะ ก็เขาทำมาใหม่ก็ certificate ให้อย่างนี้มันก็แบบเอออุ่นใจนะแบบว่าเราซื้อมี run number ได้ปะ ไม่มีอ่ะ <laughs> ถ้าเขียนเฉยๆแล้วก็มีตาสัญลักษณ์มีตาปั๊มด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เรามาดูด้านในดีกว่า ด้านในเปิดมาต่อก็จะเป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นผ้านะครับ เปิดมาเจอผ้าเลย ผ้าของกวนอู อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ คลิปนี้เป็น unbox นะ unbox แบบจริงๆนะ นี่เป็นผ้าธงผ้าของท่านเทพกวนอูนะครับ หรือว่ากวนอูก็ได้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ นี่นะ เห็นไหม อ่า แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัวของกวนอูนะ เดี๋ยวผมหยิบออกมาแล้วรีวิวให้ดูทีเดียวเลยแล้วกัน ก็มีสองชั้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูแบบเอาออกมาให้หมดนะครับ อย่างแรกเลยก็จะให้ดูพวกอุปกรณ์ก่อนนะ เริ่มแรกก็ให้ดูที่ฐานนะ เขาให้ฐานมาอย่างนี้ก่อนนะครับ ฐานแบบธรรมดาธรรมดาอันนึงนะครับ แล้วก็ค้ำ แล้วก็ฐานค้ำนะ เอาไว้ทำกวนอูได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าผมคิดว่าเขาเหมือนเขาไม่ค่อยลงทุนกับเรื่องฐานเท่าไหร่ เขาไปลงทุนกับตัวชุดชุดก่อน แล้วก็ทำตัวนี้เป็นอย่างนี้นะ แต่ส่วนใหญ่งานของ สามสาม ทอยเนี่ยฐานก็จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่เนาะ นอกจากจะซื้อเป็นตัวดีลักซ์แล้วมีพวกม้ามีอะไรมาให้นะ มันก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ ต่อมานะครับก็เป็นธงนะ ธงอย่างที่พูดไปตอนแรกนะ ธงก็ผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นลายเขียนคำว่า กวนอู แน่นอนแหละ ไม่กวนอูก็คำว่าจอกกกจอกกกนะครับ ก็ไม่แน่ใจใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถ้ารู้แล้วเดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้ข้างล่างอีกทีหนึ่ง อ่า อันนี้ก็ไว้ใช้คู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ เขาจะให้ฐานมา ฐานตัวนี้มา เห็นไหม ฐานตัวนี้น่าจะเป็นไม่เรซินก็เป็นพวกงานซีเมนต์ไม่ power stone นะ แต่หนักอะ่ะ ไม่ซีเมนต์ก็งานปั้นปูนไม่ก็เป็นเรซินนะครับ นี่ เป็นฐานยึดเสาธงนะครับ ก็ยืนคู่กันเลยเท่ดี แล้วก็จะมีตัวนี้นะ ไว้เสียบกับเสาธงเขาให้มาสองอันนะครับ ให้มันสูงๆหน่อย แล้วเราก็เอาเสาธงมาเสียบเข้าไป แล้วก็ยืนคู่สง่าไปเลยนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เหมือนตรีศูนย์นะ อันนี้นะ แล้วก็เสาค้ำสองอัน อย่างนี้เลย เสียบกับตัวเนี้ย ต่อมานะครับก็จะมีมือมาให้นะครับ มือมาให้อยู่ประมาณสามคู่ ก็เป็นมือกำอย่างนี้นะ แล้วก็มือแบน แล้วก็มือจะจับสักอย่างนะครับ แล้วก็ที่ตัวของเขาอีก อีกสองคู่ด้วยนะ ก็กลายทั้งหมดสี่คู่นะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเยอะเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็นดาบแล้วกันนะครับ ดาบนี่ก็บอกเลยว่าเป็นไดแคสแล้วก็สวยงามมาก นี่ดู เห็นไหม นี่นะ เดี๋ยวผมไปไล่อีกรอบนึงแล้วกัน ก็ถือว่าโอเคอ่ะ ผมชอบ นี่เป็นเหล็ก ข้อดีของงาน สามสาม นะ อันนี้ก็พูดไปก่อน สามสาม ส่วนใหญ่ก็งานก็จะเป็นไดแคสซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าเขาเน้นสมจริงจากชุดเกราะนะครับ ต่อมานะครับเป็นขอพูดถึงง้าวมังกรของเทพกวนอูนะครับ นี่คือหนักมากนะครับ ไอตัวเนี้ยตัวตรงง้าวตรงด้ามดาบเนี่ยนะครับ ดาบนี่นะ บอกเลยว่า มันบาดได้นะ มันคมเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ยเขาเหมือนเขาเหลามาคมเลย ถ้าปาดนะผมน่าจับอย่างเงี้ย ถ้าจับเอามือกำแล้วเฉียด มันก็เฉือนได้นะ อันเนี้ยโหดดูโหดท่าทางนะโหดน่าดูเลย แล้วก็ ตรงปลายปลายหอกเนี่ย ตรงเนี้ยก็ ปลายตรงข้างล่างหอกก็เป็นเหล็กเนาะ ไม่แน่ใจว่าตรงที่จับเนี่ยเป็นเหล็ก ให้ฟังเสียง เป็นเหล็กหรือพลาสติกนะ ผมไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพลาสติก มั้ง แต่บอกเลยว่าตรงง้าวอ่ะ ตรงง้าวฟันเนี่ย สีทองทองยันดาบถึงปลายมีดเนี่ย คือเป็นเหล็กเลยแหละ มันไม่ใช่ไดแคสด้วย ผมว่าเหล็กเลย ต้องบอกก่อนว่าไดแคสถ้าผมผิดขอโทษนะครับ ในความจริงผมไดแคสก็คืองานที่มีวัสดุเหล็กผสมนะครับ แต่มันอาจจะไม่ใช่โลหะที่แบบ โลหะเลย แต่ถ้าผิดพูดผิดขอโทษนะ ด่าได้นะครับ ก็คิดว่ากลายเป็นให้ความรู้คนไม่รู้คนหนึ่งแล้วกันนะ อ่า ต่อมาเป็นหมวกนะครับ หมวกนี่ก็ผมไม่แน่ใจว่าของผมเนี่ย มันเสียหรือว่าอะไรนะ คือมันชำรุดมา แล้วก็มีคราบกาวติดมาด้วยเนี่ย แล้วก็ตรงนี้หลุดออกมานะครับ ก็แอบเซ็งนิดนึงนะ เดี๋ยวลองเอากาวติดดูแล้วกัน แต่มันก็ติดได้อยู่ถ้าเราเอาเอาเอาเข้าไปติดอ่ะ เนี่ยก็ได้ นี่นะก็จะเป็นหมวกนี้ หมวกตอนออกรบนะ ก็เป็นเหล็กเหมือนกัน ก็ผมชอบชอบเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นเหล็กนี่แหละ แล้วก็ทำสีสวยออกมาดีมาก นี่ความละเอียดคือใช้ได้เลยนะ ถ้าคุณไปเทียบกับหนังนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม แล้วก็สุดท้ายก็มีชุดเปลี่ยนนะ แต่ชุดเนี่ยผมต้องขอบอกก่อน เป็นชุดผ้าที่ไว้สวมทับก่อนนะครับ ถ้าใครเคยดูกวนอูนะ ในสามก๊กหนึ่งเก้าเก้าสี่เขาจะมีชุดผ้าทับไว้ชุดหนึ่งในในก่อนสวมเกราะ ถ้าเผื่อเขาแบบจะออกไปข้างนอกหรือไปอะไรนะ ถ้าเผื่อใช้ชุดเกราะไปด้วยเขาจะมีชุดอย่างเงี้ยไว้อันนึง อันนี้ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะ เดี๋ยวแกะก็แกะทีหลังแล้วกัน ยังไม่ได้เล่น นะ แกะเลยก็ได้ แต่ขออนุญาตใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้นะ ก็เอามาทาบดูแบบ ต้องถอดชุดเกราะถึงจะใส่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูท้ายคลิป ถ้าผมทำก็ตามนั้นแหละ ก็สวยดีสวยดี ใครเป็นแฟนคลับสามก๊กนี่ต้องมีจริงๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันทีหลัง เป็นผ้าคลุมติดหลังนะครับ นี่อย่างนี้ เท่ปะอ่า อันนี้ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวลองดู ผมมาชอบ ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวงานของเทพ GUAN YU แล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาดูงานของเทพ GUAN YU นะครับ นี่ผมตั้งมาเป็นอย่างนี้ นี่ หนักมากเพื่อนๆ คือเขาว่าใช้ได้แค่ทำแล้วหนัก หนักอะ่ะ เหมือนข้อเท้าไม่เท่ากันด้วย คือจับยืนอ่ะน่าจะยาก แต่ก็ยืนได้นะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆให้เห็นรายละเอียด ผมเจอตำหนิแล้ว มันแปลกๆ มา เดี๋ยวคุยกันทีหลัง ส่วนของเทพ GUAN YU นะครับ ถ้าทุกคนเห็นก็หน้าเขาใช้ได้นะ เหมือนในหนังเดะเลย ถ้าใครดูนะครับ บอกก่อนว่าหน้าโอเคมากๆ ก็ถ้าดูใบหน้าบอกว่าเทียบกับภาพยนตร์นี่คือแบบชัดเจนเนาะในของปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ คือผมเป็นคนชอบภาพยนตร์เรื่องนั้นมากนะ ชอบกว่าตอนภาคล่าสุดอีกนะ เพราะว่ามันดูได้เนื้อเรื่องเยอะแล้วก็ดูแบบไม่รัดเกินไปนะครับ แต่พอมาอันใหม่ๆมันดูรัดเกินไปจนไม่แบบเห็นเนื้อเรื่องที่แบบแท้จริงนะ ประมาณนั้น <laughs> ชอบต่างกัน มากลับมาที่เดิมแล้ว ชอบออกทะเลตลอดเลยผม ก็ให้ดูที่หน้านะครับ หน้าคือใช้ได้มากๆนะ แล้วก็ดูความสวยงามของชุดนะครับ อ่า คือความสวยงามของชุดคือดีดีมากๆเลย แล้วก็คือเขาให้ดูละเอียดข้างใน นี่นะ ชุดนี้คือแบบ อือหือ ทอมาแบบใช่เลย แต่ต้องบอกก่อนไอ้ตรงทอเนี่ยน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ เนี่ยตรงพวกเนี้ยทองทองน่ะ แต่ตรงเกาะตรงบ่าตรงขอบขอบเนี่ยเป็นไดแคส ไดแคสหนัก เอาพอสมควรเลยอ่ะ พอจับรู้เลยว่าหนัก อ่า ช่วงเกาะล่างก็เหมือนกันนะครับ เป็นไดแคส แล้วก็แต่ตรงท้องก็เป็นนั่นแหละ เป็นพลาสติก เป็นผ้า เป็นอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยความไดแคส แล้วก็รองเท้า รองเท้านี่ไดแคสเลยนะ กับเกาะเท้าเนี่ย ข้างล่าง เนี่ย ขอให้ดู ขอให้ดู เออดีอ่ะ มันหนักตรงนี้แหละ แล้วก็เหมือนผมคิดไปเองเปล่า เหมือนเท้าไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวต้องลองจับยืนดูก่อน โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันก่อนนะครับ จุดขยับในแรกเรามาดูที่หัวก่อนเลย ตรงหัวสามารถหมุนได้ ก็น่าจะ สามร้อยหกสิบ องศานะ รอบทิศเลย เดี๋ยวเราปุ๊บ อ่า การงอ การงอหัวก็ การงอหัวนี่ครับ ก็ขึ้นลงได้อิสระนะครับ ก็ตามปกติของสรีระของมนุษย์ ต่อมาเป็นการขยับแขนนะครับ ขยับแขนขึ้น อ่า ได้ตรงนี้นะ นี่ ถึงนี่เลยก็โอเคนะครับ ตามติด มันต้องติดเกาะอยู่แล้วล่ะ มันก็ได้ประมาณนี้แหละ มันก็ตามสรีระของงานชุดนี้นะครับ นี่ แล้วก็ลงมาได้ โอเคอยู่ อ่า เอาแขนขึ้นไป แขนขึ้นไปข้างหน้า ก็ได้อยู่ได้เยอะอยู่อ่ะเพราะว่าเพราะว่าข้างในนะครับเป็นชุดผ้านะครับก็เลยทำให้สามารถหมุนได้เยอะแต่ก็ต้องระวังนะครับระวังกรอบมันจะหลุดนะผมว่าทุกอย่างมันต้องมีความไม่ดีอยู่ในตัวมันนะครับ เล่นเยอะก็ต้องระวัง <laughs> ผมเชื่ออย่างนั้น มามันจะย้อยๆละ เล่นผิด นะครับข้างนี้อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะขอทำข้างเดียวแล้วกันนะครับอ่าต่อมาตอนงองอแขนตรงไบเซปนะครับก็ นี่ก็ได้ได้ประมาณนี้นะครับนี่ สุดกว่านี้ไม่ได้แล้วครับเหมือนจะติดเกาะอ่าก็ประมาณนี้นะ อ่า ต่อมาการก้มนะครับ ก้มก้มไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าชุดมันติดเสื้อนะครับก็ได้ประมาณเมื่อกี้นอกจากถอดชุดเกราะออกนะครับแต่ผมขออนุญาตไม่ถอดคิดว่าถ้าถอดชุดเกราะออกก็ก้มได้เยอะ เรื่องบิดตัวก็อย่างที่บอกน่าจะบิดไม่ได้เยอะครับเพราะว่าใส่ชุดเกราะอยู่นะครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้ คงไม่ได้เยอะอะไรมากอ่าต่อมาการ ต่อมาการยกขานะครับการยกขาไปข้างหน้านะ โอ้ยไม่ได้ ได้แค่ แค่นี้นะครับเพราะว่าติดติดข้างในติดเสื้อข้างในนะครับติดชุดเกราะ ตัวนี้นะข้างในนี้นะ น่าจะเป็นสองข้างเลย แล้วก็ หัวเข่างอได้ไหมงอได้นะครับงอได้ประมาณนี้ อ่าถือว่าใช้ได้นะได้สุดเลยเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเกาะ ข้อเท้าก็สามารถหมุนได้นะครับนี่ หมุนได้แต่หนักหน่อยนะฝืดมากแล้วก็แน่นแน่นมาก กลางขา กลางขาได้วันนี้นะครับเพราะว่ามันติดเกาะเหมือนกัน อ่าประมาณนี้ในการขยับท่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ในการขยับท่าทางนะครับน่า ต่อมาขอพูดเรื่องตำหนิที่ผมรู้สึกแบบว่าแอบระวังระแวงนะมันไม่เชิงข้อเสียเขาทำมาละเอียดนะครับก็มันอาจจะดูให้มันขยับเขยื้อนขยับเขยื้อนแบบยากนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นติดชุดเกราะไปหมดเลยนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นตำหนิที่ผมอยาก อยากบอกนิดนึงนะแบบมันไม่ใช่ตำหนิมันเป็นข้อที่รู้สึกว่าแอบเซ็งนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ตรงหนวดนะครับหนวดของเทพ GUAN YU ก็ พลุงพลังไปนิดนึงแต่ต้องเข้าใจแหละว่าเขาทำสมจริงนะเขาไม่ได้ปั้นแบบแล้วเป็นหนวดยาวๆมาแบบ ให้นึกถึงหัวทอนะอันนั้นน่ะหัวทออ้วนนะครับปั้นออกมาอย่างนั้นนี่เขาจะใช้เส้นจริงๆนะตามฉบับของสามศูนย์สามส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดเลย ก็มันอาจจะหลุดออกมาได้นะครับต้องระวังตรงนี้ดีๆนะตรงหนวดแล้วก็การยืนถ้าไม่มีเสาค้ำผมเชื่อว่านานๆไปก็อาจจะล้มนะเพราะว่าตัวชุดเกราะเนี่ยหนักแล้วก็ไม่แน่ใจตรงข้อต่อตรงเท้าเนี่ยมันจะหลวมไหมในอนาคตนะแต่มันก็ยังฝืดอยู่นะครับตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ต่อมาจากตัวนี้ก็ก็ต้องเป็นเพราะมันเป็นตัวดีรักใช่ไหมตัวดีรักเราก็ต้องเอาม้ามานะครับเดี๋ยวผมจะไปหยิบม้ามาให้ดูนะครับเอาละครับนี่นะครับก็เป็นกล่องตัวม้านะม้าเรียกว่าม้าเซ็กเทานะครับหรือม้ากระต่ายแดงนั่นเองนะซึ่งต้องบอกก่อนว่างานของสามศูนย์สามเนี่ยจะไม่เหมือนงานของ อินฟาร์มนะครับ อินฟาร์มเนี่ยเขาจะมีกล่องกล่องตัวม้าและตัวโมเดลเนี่ยตัวคนเนี่ยก็จะดูอลังการคู่ๆเลยนะ แต่ถ้าเป็นของสวนสามจะ ตัวม้าเนี่ยจะมันแอบว่าเป็นกล่องกระดาษ แล้วข้างในก็จะเป็นโฟมปิดไปเลย เดี๋ยวผมแกะออกมาทีแล้วกัน เพราะว่ามันมีลวดลายอะไรให้ให้ทุกคนต้องชมนะครับ ก็นี่นะพอแกะม้าออกมา ม้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นม้าสีเทาม้าสีแดงๆหรือเรียกว่าม้ากระต่ายแดงนะครับ น่าจะเพราะว่าหูเหมือนกระต่าย แล้วก็วิ่งเร็ว สีแดงวิ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกม้ากระต่ายแดง ก็ตัวงานที่สวยนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรซิน ถ้าไม่ใช่บอกด้วย <laughs> แต่อยู่มาแล้วมันเหมือนเรซินน้ำหนัก นะครับ ก็ดูหน้ามาแล้วก็โอเคนะใช้ได้ ข้อต่างกับของอินฟาร์มสามสามก็คือตัวม้าเนี่ยต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะ ของอินฟาร์มม้ามันจะขยับได้นะครับ แล้วก็ทำท่าทำทางได้งอหัวได้ได้ แต่เป็นของสามศูนย์สามปุ๊บนะครับ ก็เป็นม้าที่แบบ fix ตัวไว้เลย ทำท่าอะไรไม่ได้นะ แล้วก็ให้ GUAN YU เข้าไปขี่ได้อย่างเดียวนะครับ ก็แต่มันก็ยังมีพวกเครื่องทรงมาให้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องทรงเฮียอัน อันดับแรกนะครับ เครื่องทรงเป็นเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวกระจังหน้าเขาเรียกว่าเกาะหน้าของม้านะครับ ก็แปะไว้อย่างนี้นะ ซึ่งเขาก็ทำมาดีนะครับ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กแล้วอะเนี่ย เออทำเหล็กหมดเลย นี่ปั๊มมาเลยเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วก็ดีมากนะครับ เดี๋ยวต้อง ผมต้องไปใส่อีกทีนึง เพื่อให้แบบดูสวยขึ้นนะ ไว้ดูท้ายคลิป ก็ประมาณนี้ก่อน แล้วก็อานม้านะ เป็นอานม้านะครับของ GUAN YU เป็นอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวผมต้องไปดูก็สวยดีนะครับ ก็ต้องลองใส่ดู ว่าโอเคไม่โอเคนะ แต่ผมชอบนะจริงๆ ชอบหมดแหละ เพราะเป็นคนชอบสามก๊กด้วย เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ มีผ้ามีอะไรแยกออกมานะครับ เป็นชิ้นๆ เราต้องไล่ดูเอา ถ้าถ้าดู นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ สวยดีสวยดีเห็นปะ นี่ตรงนี้ก็จะมีลวดลาย นี่ โอเคเลยแหละ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเครื่องทรงตรงหน้าอกของม้านะ นี่นะ ก็จะเป็นเครื่องทรงตรงหน้าอกของม้านะครับ นี่ก็จะมีตราอย่างนี้เสียบไว้ ต้องเสียบ เดี๋ยวต้องค่อยทำ ตอนนี้ทำไม่ได้ แล้วก็มีตัว ขาที่ไว้เหยียบไต่เอา ก็ประมาณนี้ ก็บอกเลยว่าความสวยงาม เอาจริงๆงานตัวนี้ราคาอยู่ประมาณหมื่น หมื่นกว่าๆเป็นตัวดีลักนะ น่าจะหมื่นห้ามั้งครับ ก็โอเคนะสำหรับงานตัวนี้นะครับ แต่ก็แอบแพงไปนิดนึง เข้าใจว่างานเนี่ย งานของตัวนี้เป็น die-cast ส่วนใหญ่นะครับ ต่างจากงานตัวก่อนที่ไม่ใช่ die-cast นะครับ เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดของ สามศูนย์สาม เนี่ย ก็ของเล่าปี่ที่ออกมาก่อนเนี่ย เป็นตัวเกาะเป็นอะไรไม่ได้เป็น die-cast เลยนะ ก็ตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นเริ่มเป็น die-cast มาแล้วก็โอเคสำหรับราคาเลยนะครับ ก็ได้สิบ ให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้เก้าเต็มสิบแล้วกันหักแค่จุดนี้นิดหน่อยที่แบบ เราคงไม่ได้ขยับอะไรเขาเยอะนะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเควันนี้เก้าเต็มสิบก็ดีแล้วล่ะในความสวยงามนะครับแล้วก็ ในความ ในความสมจริงบอกเลยว่าผมให้เต็มสิบนะผมชอบมากๆแล้วก็หน้าเขาได้ด้วยนะให้ดูที่หน้านะหน้าเหมือนตัวละครจริงๆเลยแล้วก็ มีความสวยแล้วก็สมจริงอย่างเยอะมากๆนะครับไงก็ใครเป็นแฟนคลับสามก๊กหรือชอบงานสามศูนย์สามที่กำลังหาอยู่ช่วงนี้อาจจะหายากนะผมคิดว่าคนที่ชอบจริงมีน้อยมีเยอะหรือมีน้อยผมไม่รู้น่าจะมีเยอะแหละแต่คนที่พีก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มีเยอะมีน้อยแต่คิดว่าใครชอบช่วงนี้มันคงหาไม่ได้เพราะว่ามันต้อง pre-order มานะครับก็ต้องต้องหาในกลุ่มหรือไม่ก็ไปดูใน Shopee ที่เขามีขายอยู่นะผมว่าผมผมเคยเห็นขายอยู่นะลองไปดูเอาชื่ออะไรมุกทอยอะไรสักอย่างจำไม่ได้จำทอยเซิร์ฟเวอร์อะไรสักอย่างไม่ได้แต่ราคาก็น่าจะประมาณนี้แหละ อ่าใครชอบก็ลอง หาดูแล้วกันนะผมว่าโอเคเลยเอาไปตั้งโชว์เหมือนเป็นเทพเจ้า GUAN YU ก็ได้อย่างเดียวก็ได้นะครับยังไงก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะใครเป็นแฟนคลับสามก๊กก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เป็นก็ขอบคุณที่รับชมเหมือนกันนะครับยังไงก็ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับครั้งหน้าก็เดี๋ยวเป็นอะไรเรามาดูกันแล้วกันนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปครับ ไป